มื้อนี้ก็มาสูบปลาอยู่สากับลุงหวันพี่น้อง มื้อนี้เฮา โอ้ โอ้ย สาววิวกำลังเก็บอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย นางเอกช่องเฮาตั้งแต่เปิดคลิปแรกๆ เฮ็ดช่องแรกๆ พี่น้อง น้องวิว น้องวิว มาเล่นกับลุงหวันพี่น้อง บ่ค่อยได้พ้อเพิ่นจักเทื่อเด้นี่พี่น้อง สาววิวนี่ โอ้ โอ้ บ่าวไก่ทองก็อยู่พี้พี่น้อง <coughs> ใส่ปลาเด้นะวิว โอ้ โทษปลาสูตรมานะ <laughs> ไปซาวเอาแต่ปลาดุกกันเด้อ ใส่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ใส่ว่าปลาจับเลยมันกิน
เอาใหม่เด้อ เอาใหม่เด้อ
นี่
เนี่ยพี่น้อง
ขนาดตัวไหน แป๊บเดียวเขา
ขาวขาว ปลากระเดิดเอาขึ้นไปขังไว้ให้นี่เด้อ ขังไว้ให้เจ้ากลางนี่
ปลากระเดิด
ปลากระเดิดเพิ่นสิเอา เพิ่นสิเอาไป
ไปล้างซะก่อน
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ไปล้างก่อน ไปล้างก่อน
เนี่ย อันนี้ผู้บ่าวบ่เฮ็ดหยังเด้นี่พี่น้อง เนี่ยมายืนคุ้มอยู่นี่ ถ่ายเป๊กแต่เหล้าอยู่นี่เด้นี่พี่น้องเอ้ย นี่ละเฮาก็สิสูบแล้ว แล้วก็สิเก็บแล้วพี่น้อง กินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วเด้พี่น้อง นี่ เอา เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะครับผม มาเก็บปลาใส่ปลาค่อใหญ่นะ วิว เอาวิว
วิว วิว
ใส่ปลาค่อใหญ่อยู่ใส่
ปลาค่อใหญ่ใส่ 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 ปลาค่อใหญ่
ปลาค่อน้อย ไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่าปลาดุกค่ะ ปลาดุกค่ะมันนั่น ปลา นั่น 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 มันอยู่นะ ปลาค่อ
โอ้โห
โอ้โห ปลาดุก
เออ น้อง ใส่ปลาค่อใหญ่นะ พี่น้อง ใส่ โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้ สาววิวคักแท้วะ พี่น้อง ไป ใส่งามๆ ใส่งามๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ มา โอ้ ปลา ปลาพี่น้อง โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อใหญ่เด้นี่พี่น้อง โอ้ เอา เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ ทางนั้นก็กำลังเก็บปลาอยู่พี่น้อง เห็นบ่ปลานะ เอาให้มันได้ เอาอีกนะ ได้บ่เนาะ โอ้ย เอา สองตัวแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ ไซส์งามๆ พี่น้อง ไซส์งาม ระวังปลาดุกเด้อ เออ ปลาดุกหลายขนาดพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ปลาดุกเด้อนี่ อันนี้เฮากับนี่พี่น้อง ไซส์งามๆ ไซส์งามๆ พี่น้อง ไซส์งามๆ ไซส์งามๆ โอ้ย เอาแล้วพี่น้อง อ้าว มา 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 พี่น้อง ไซส์งามพี่น้อง โอ้ย โอ้ สาววิวก็อยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นโชว์บ่า โอ้ ไป โอ้ ไซส์งามๆ เลยเนี่ยพี่น้อง ไซส์สวยๆ ไซส์สวยๆ พี่น้อง โอ้ ก็ลงเก็บไปเรื่อยๆ พี่น้อง โอ้ นี่แหละ โอ้ ปลาดุกหลายพุ้นพี่น้อง ปลาดุกนี่นะพี่น้อง โอ้ หัวปลาดุกสะเลาะสะแลอยู่พี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวเอาปลาตัวนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม โอ้ พี่น้อง ปลาเขาก็ขายไปนำพี่น้อง เดี๋ยวก็ลงมาซื้อไปนำ โอ้ โอ้ พี่น้อง บ่าวไก่ทอง บ่าวไก่ทอง เพิ่น เก็บมาได้ครึ่งซาแล้วพี่น้อง เฮาก็ขายไปนำพี่น้องเอ้ย ผู้จัดการใหญ่เด้อ เสื้อเขียวๆ เนี่ยพี่น้องเอ้ย ลูกพี่มานำเมือคือบ่เมือ ฮะ เออ ไป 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 เมือ เมือไปหดสวนยาง <laughs> ผู้ใดก็ได้นะ
โฆษณาเข้าก็ได้เลย
ฮะ ลูกพี่เป็นหยังก็ <laughs> เนี่ยวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย สูบสระหากินปลา จั่งใดกินข้าวสวยได้ มื้อเช้านี้กินข้าวเช้ารอบนึงแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งใดเฮาสิกินข้าวสวยกัน <coughs> ม่วนๆ นี่แหละพี่น้อง ปีใหม่ สูบสระกินปีใหม่พี่น้องเอ้ย
ถุงเขียวบ่ได้เอามาเดี๋ยวนี้
ขายไปนำพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอามา พี่น้อง ทางนั้นเพิ่นก็นั่น จะมาเอาปลาอยู่ เดี๋ยวเฮาสิกินข้าวสวย
ลุงวัน ลุงวันเมาเขาว่า
อันนี้
หาผู้เมาอีก
เลือกปลาพี่น้อง โอ้ บ่าวไก่ทองกำลังเลือกปลาเอ้ยนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็
บ่าวซ่องใดนะ
เอา ปกติเพิ่นเป็นซ่องหลัก บ่าวเอ็มพาลุย มื้อนี้ขออาศัยเพิ่น เพิ่นซ่องใหญ่เด้เพิ่น ใส่จับปลาโชว์ดู ไก่ทอง จับปลาค่อโชว์ดู เออ ใส่ จับยกโชว์ดู โอ้โห พี่น้อง เอิ้นเด้อ นี่ละบ่าวไก่ทองพี่น้อง เพิ่นก็ได้การ อู้ เป็นแต่หมก
ยังหลายโตอยู่พี่นะ
หมกใส่มันคือสิแซ่บแท้วะ
ปลาค่อมันไปใส่หาหนอ เอาจานเอาตามเอาปลาค่อนี่
อ๋อ พี่น้อง เนี่ย
นี่น่าคุยปลาดุกกันนะ
ก็ขายไปแน่พี่น้อง ส่วนมากเขาเจ้าก็ลงมาซื้อเอา ซุมปลาใหญ่เขาก็ขายไปนำ เอาวิวมันปิ้งปลาเด้พี่น้อง
มีสองตัวได้ปลาฮะ
ผู้ใดได้เป็นลูกไผ่นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ ไปไสเด้
เอาขึ้นมาอีกตัวหนึงเหรอเด้ซะ
บาดเนี่ยปล่อยปลาลงหนองแล้วพี่น้อง เอาไว้ออกแม่แพร่ลูกนำ
เว้าไป
ว้าย ปลาสองตัว
อยู่ในถุงนะ
ใส่ถุงเหรอ
บ้า ที่ไปยังไงเลยนะ คนนั่งเฝ้าอยู่นี่
โอ้ จะได้ถังกิน
โอ้ ปิ้งปลาเข็งพี่น้อง น้องวิวกำลังปิ้งปลาเข็ง
โอ้ย
จับไว้พี่ นี่ละ
เทิงจะได้ก็จะรีมื้อเช้านี่ฮะ ว่าจะเอาขึ้นมาเฮ็ดกินไปหรอก
ในการ โอ้ ปิ้งปลาเข็งแซ่บๆ พี่น้อง แม่ใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ได้อยู่ฝั่งก็ได้นี่ก็ได้ นี่โค้งๆ คนทอง
ออกกระบอกมาเหี่ยว
ต้ม
อยู่ในตู้เย็น
ต้มเป็นโตเลยนี่พี่น้อง โอ้โห สดๆ เลยพี่น้อง เอาเนี่ย กินข้าวสวยเฮา ต้มปลา ปลาค่อใหญ่ขายพี่น้อง กินปลาค่อน้อย <laughs> นี่นะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เสียบอยู่วะ
เก็บปลาวันนี้กินสวยเว้ยพี่น้อง <coughs> เมื่อเช้านี้กินข้าวเช้ารอบนึงละ ให้กินสวยพี่น้อง ไป เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ
โอ้ย จะได้
ต้มปลาข่อใส่มดแดงพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นี่
มันจะได้จักโลดินี่
โอ้ โอ้ อันนี้อูใส่พี่น้อง อูใส่
ไปสั่งให้มันแล้วเลยโลนึงบ่กินเนาะ ปลาดุกเนาะ
แซ่บๆ แซ่บๆ
ให้ผัวไปขายเลยบ่ ผัวไปขายให้เมียเลยบ่
อ๋อ
ปลาค่ออีกจัก 5 ขีด กินปลาค่อแล้วเอาปลาดุก เอามา 100 เด้อว่าสิ เอาปลาค่อแล้วไปกิน โอ้ย
ทางนี้กำลังคั่นก้อยปลา
อยู่นา อยู่นา
ก้อยปลาพี่น้อง
โอ้
เบิ่งปลาดุกเลยพี่น้อง เฮาเอาขึ้นไปไว้สองรอบสามรอบแล้วนี่ ปลาดุกนี่
เอายายอยู่ใส่นี่
โอ้
โอ้ เขาเอานั่นแต่เอาเป็นหมูน่าจะเอา
กินข้าวสวยเด้พี่น้อง บาดนี้เฮา สูบซากินข้าวสวย มื้อเช้านี่กินไปรอบนึงแล้วพี่น้อง บาดนี้รอบบ่าย บาดนี้รอบสวย แล้วก็สิลงเก็บอีกจักหน่อย แล้วก็สิเข้าเมือพี่น้องบาดนี้ บรรยากาศสุดยอด สูบซาไปกินปีใหม่พี่น้องเอ้ย ปลาค่อใหญ่ขายเบิดละพี่น้อง ได้ปลาค่อใหญ่ใส่โลประมาณห้าหกโตแล้วพี่น้อง เขาเจ้ามาขอซื้อก็ให้เขาเจ้าไป ไป เอากินปลาน้อยก็เอาละพี่น้อง วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาจั่งซี้ละพี่น้องเอ้ย กินข้าวแซ่บๆ พี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาติดตามนำกันพี่น้อง พี่น้องกินข้าวเด้บาดเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ กินข้าวสวยพี่น้อง มื้อเช้านี่รอบนึงละ นี่ โอ้ บ่าวไก่ทองกัน เอาแล้ววะ ไก่ทองเป๊กแล้ววะเดี๋ยวนี้ พี่น้อง ก้อยปลากับต้มปลาข่อพี่น้อง แซ่บๆ เอ้า ไปติดตามกันอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย หนุ่มดงกุ้มก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาให้กำลังใจ กดแชร์ กดไลค์ให้ครับผม สวัสดีครับ
เออ